สวัสดีสวีดัตวันนี้นะบุรีรัมย์ก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนม และจะพาไปชมพระธาตุอีกสองพระธาตุนั่นคือพระธาตุมรุกขนครและพระธาตุนคร
ตรงนี้คือ พระธาตุมรุกขนครนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันพุธกลางคืน
มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนมแต่เล็กกว่านะคะก่อด้วยอิฐถือปูน เป็นผงสี่เหลี่ยมฐานกว้างด้านละ 20 เมตร พระธาตุมีความสูง 50.9 เมตร ซึ่งมีความหมายว่าสร้างขึ้นในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี และจุด 9 หมายถึงรัชกาลที่ 9 พระธาตุมรุกขนครเป็นพระธาตุบริวารของพระธาตุพนม องค์ที่อายุน้อยที่สุด แต่ว่าวัดแห่งนี้นะคะ วัดมรุกขนครมีอายุเกือบ 300 ปีผ่านมาแล้ว ด้านบนของตัวพระธาตุบรรจุพระสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์และแก้วแหวนเงินทองมากมาย นอกจากนี้องค์พระธาตุยังหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำของผู้เกิดวันพุธกลางคืนอีกด้วย ซึ่งตามตำราเชื่อว่าผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน มักมีโชคลาภและเก่งทางด้านการค้าการเสี่ยงโชค เป็นที่รักของคนรอบข้าง จากอิทธิพลของเทวดาประจำวัน จึงส่งผลให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนช่างคิดและมีความรอบรู้จิตใจโอบอ้อมอารี และเมื่อขับรถเลียบริมฝั่งโขงไปสักระยะหนึ่ง ก็จะเจอกับอำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ที่นี่มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์นั่นคือพระธาตุนคร ซึ่งประดิษฐานที่วัดมหาธาตุถนนสุนทรวิจิตรบริเวณริมฝั่งโขงภายในพระธาตุบรรจุพระอรหันต์สารีริกธาตุพร้อมกับองค์พระพุทธรูปทองคำและของมีค่าต่างๆ ที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้นะคะ จะได้รับอานิสงส์เสริมบุญบารมี และมีอำนาจวาสนาเป็นเจ้าคนนายคน สิ่งของบูชาพระธาตุก็คือ ข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ธูป10 ดอก และเทียน2 เล่ม พระธาตุนครมีลวดลายอันวิจิตรบรรจงตระการตา ลักษณะทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปทรงตามแบบพระธาตุพนมองค์เดิม รูปทรงตั้งบนฐานใหญ่สองฐาน ต่อลดหลั่นกันตามลำดับ แต่ละฐานมีรูปประตูอยู่ตรงกลาง บนประตูเป็นรูปคล้ายบัวบาน มีรูปและลายต่างๆ ข้างประตู ทำเป็นลายเครือไม้ดอกไม้ รูปพระราชาทรงช้าง ทรงม้า ต่อจากฐานใหญ่ทั้งสองขึ้นไปนะคะ มีลักษณะแหลมเรียวขึ้นไปตามลำดับ ที่ยอดสุดของพระธาตุนะคะ มีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมนะคะ ข้างบนมีฉัตรทองแดงเหลือง 7 ชั้นนะคะ ยอดฉัตรนี้มีลูกแก้วเจียระไน1ดวงอยู่สูงสุดนะคะ ฐานมีกำแพงล้อมรอบทั้ง4ด้าน มีซุ้มประตูอยู่ตรงกลางทุกด้านเหนือซุ้มประตู มีรูปปั้นเทพนั่งขัดสมาธิประนมมือนะคะ ซึ่งเป็นเทพมเหสักพิทักษ์รักษาองค์พระธาตุ พระธาตุเจดีย์องค์นี้ก่อสร้างเสร็จสิ้นในวันเพ็ญของปีพ.ศ. 2465 นะคะ จึงมีกำหนดวันที่ทำการฉลองเพื่อบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุพร้อมกับองค์พระพุทธรูปทองคำและเงินบรรจุอบไม้จันแดงที่ได้มาจากพระธาตุเจดีย์องค์เดิม ซึ่งจังหวัดนครพนมจะมีการฉลองสมโภชเป็นงานประจำปีในวันขึ้น 15 ค่ำของเดือน 5 ของทุกๆปี หากใครได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครพนม จึงไม่ควรพลาดที่จะไปกราบสักการะพระธาตุนครในครั้งหนึ่งของชีวิตนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองครอบครัวและคนใกล้ชิด สำหรับวันนี้ณบุรีรัมย์ก็ขอจบลงด้วยจิตรกรรมฝาผนังบนถนนสุนทรวิจิตรจังหวัดนครพนม สวัสดีค่ะ